ไปเตอร์ไปแอวไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเจียง
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หอนาฬิกาค่ะ ซึ่งเป็นอีกสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งของคนเชียงรายนะคะ และสีสันวันนี้เราจะพาไปที่ถนนคนเดิน ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นที่นี่นะคะบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรค่ะ เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
หลังจากที่การแข่งขันกีฬาต่างๆในแต่ละวันเสร็จสิ้นลงแล้ว ทีมงานสยามสปอร์ตนิวจะพาคุณผู้ชมไปชมถนนคนเดิน โดยบรรยากาศข้างในจะตกแต่งด้วยโคมไฟแบบล้านนาและตุงทอ ซึ่งจะสะท้อนเอกลักษณ์ของเชียงรายให้งดงามและน่าชื่นชมมากขึ้น ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกได้ถึงบรรยากาศแบบล้านนาในสมัยก่อน
Square root of sixty-nine is eight something, right? Cause I've been trying.
โดยที่นี่ถือว่าคึกคักสุดๆ เพราะเต็มไปด้วยสินค้าแฮนด์เมด มีของตกแต่งบ้าน ของพื้นเมือง อาหารพื้นเมือง และของที่ระลึกวางขายมากมายยาวเหยียดตามถนนสุดสาย
Let it play. Say you gotta leave, but I know you wanna stay. You just waiting on the traffic.
และตั้งแต่เชียงรายเกมได้เริ่มต้นขึ้น ก็ทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงรายเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เพราะทั้งนักกีฬา สตาฟโค้ชของแต่ละจังหวัด เดินเล่นผ่อนคลาย และจับจ่ายใช้สอยของฝากกลับไปให้คนที่ไม่ได้มาที่นี่อีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมตัวยอดฮิตอีกที่หนึ่ง ถ้าใครที่มาจังหวัดเชียงรายเป็นอันต้องแวะมา และว่ากันว่าหากใครไม่แวะมา ถือว่ามาไม่ถึงเชียงรายกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโซนเทศกาลดอกไม้งามให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งก็เคยมาที่นี่ ถนนคนเดินเปิดทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนธนาลัย ตั้งแต่สี่แยกสำนักงานยาสูบเชียงราย ไปจนถึงสี่แยกธนาคารออมสินสาขาเชียงราย หากใครที่แวะมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายสามารถแวะซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะคะมีของขายเยอะแยะมากมายแถมราคาถูกอีกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะขอตัวไปก่อนค่ะไปช้อปปิ้งต่อก่อนค่ะไม่ไหวแล้วของเยอะมากเลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเตอร์ไปแอวไปเตอร์ไปแอวจังหวัดเจียง